เปิดตัวแล้วที่อินเดีย Lava Blaze Curve ห้า จี สมาร์ทโฟนจอโค้ง มีค่ารีเฟรชเรท หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ พร้อมกล้อง หกสิบสี่ ล้านพิกเซล ล่าสุด Lava Blaze Curve ห้า จี ก็ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วครับที่ประเทศอินเดีย โดยมีสเปคตามนี้ครับ มีหน้าจอแสดงผลแบบ AMOLED ขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ คูณ สองพันสี่ร้อย พิกเซล มีค่ารีเฟรชเรท หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ใช้ชิปโปนผล MediaTek Dimensity เจ็ดพันห้าสิบ จี พี ยู เป็น Mali จี หกสิบแปด เอ็ม ซี สี่ ให้แรมมาที่ แปด กิก ส่วนรอมมีให้เลือก หนึ่งร้อยสิบแปด กิก กับ สองร้อยห้าสิบหก กิก บนระบบปฏิบัติการ Android สิบสาม ให้กล้องหลัง สาม ตัวที่มีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซล รูรับแสง หนึ่งจุดเก้า กล้อง ultra wide ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสอง และกล้อง macro ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสี่ ส่วนกล้องหน้าความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดศูนย์ รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi มีบลูทูธ มีพอร์ต ยู เอส บี Type C มีเรื่องหมดสองสีคือ Iron Glass และ Viridian Glass ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์ สมาร์ทโฟน สมาร์ทโฟน Lava Blaze Curve ห้า จี มีรุ่นราคาต่ำนี้ครับ รุ่นแรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยสิบแปด กิก มีราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รูปี หรือประมาณ เจ็ดพันแปดร้อย บาท และรุ่นแรม แปด กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก มีราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รูปี หรือประมาณ แปดพันสองร้อย บาท